ช่อดอกไม้จากใบเตยหอม แล้วนำดอกพุดกับใบเล็บคุดมาประกอบด้วยค่ะ ทำให้ช่อดอกไม้นั้นดูน่ารักมากเลยทีเดียว มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะพับดอกกุหลาบดอกเล็กๆ เท่าๆกับยางวงเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะนำใบเตยมา1ใบ จับพับครึ่งแล้วก็ตัดสันแข็งๆตรงกลางออกเลยนะคะ ใบเตย1ใบเราสามารถพับดอกกุหลาบได้2ดอกเลยค่ะ มาดูวิธีการพับดอกกุหลาบกันเลยค่ะ เราจะเริ่มพับตรงกกของใบเตยนะคะ ซึ่งเราจะปล่อยก้านของใบเตยด้านล่างนั้นให้ยาวประมาณ4นิ้วขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นก้านของดอกกุหลาบนั่นเอง ต่อมาก็พับตามเราเลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ดอกกุหลาบเล็กๆน่ารักน่ารักแน่นอนเลยค่ะ สวยด้วยนะคะ มาดูวิธีการเก็บส่วนปลายกันเลยค่ะ เราก็จะปล่อยส่วนปลายไว้ประมาณ ยาวเท่าประมาณนิ้วมือเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับหลังหันขึ้นมา แล้วก็พับวนรอบก้านเลยค่ะ พับให้แน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดอกกุหลาบนั้นคลี่คลายหลุดออกมาได้ค่ะ จากนั้นเราก็ล็อกด้วยแม็กเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบเล็กๆเท่าพอๆกับยางวงเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะตกแต่งดอกกุหลาบของเราให้สวยงามยิ่งขึ้นเลยค่ะ ด้วยดอกพุดล้อมรอบเลยค่ะ จับดอกพุดทีละดอกนะคะ แล้วก็มาวางใต้ฐานของดอกกุหลาบ จากนั้นเราก็นำด้ายสีเขียวของเรานะคะ มาวนล้อมรอบเลยค่ะ แล้วก็ล็อกด้วยวิธีการโค้งวนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดอกพุดหลุดนั่นเองค่ะ ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบรอบเลยนะคะ จะทำให้ดอกกุหลาบของเรานั้นมีความสวยงามยิ่งขึ้นเลยค่ะ ต่อมาเราจะใช้ใบเล็บคุดนะคะ ตัดให้เป็นก้านสั้นๆเลย เหลือส่วนก้านไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้พันติดได้ค่ะ เอาด้ายมาพันได้นะคะ เป็นการเพิ่มดีเทลให้ดอกกุหลาบของเรานั้นยิ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ช่อดอกไม้นี้เราจะทำดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ ทั้งหมด3ดอกค่ะ และแล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลย เราจะใช้เส้นลวดพันก้านนะคะ 3 เส้น ซึ่งตัดความยาวพอประมาณนะคะ ประมาณ 5-6 นิ้วนะ เสร็จแล้วก็มาเสียบตรงกลางเลย แล้วก็ใช้เทปใสล็อกไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้หลุด การใส่เส้นลวดแบบนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถดัดช่อดอกไม้ของเรานั้นงอขึ้นงอลงได้ตามใจชอบของเราเลยค่ะ เพื่อช่อดอกไม้ของเราจะไม่แข็งทื่อเกินไปนั่นเอง นี่ไงเราดัดให้ดูแล้วเป็นแบบนี้เอง เราสามารถที่จะดัดตรงได้งอได้เลยตามใจชอบเลยค่ะ เจ๋งไหมล่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราจะตัดฉลุใบเตยของเรานะคะ ตามแบบที่เราให้ดูนี่เลยค่ะ และก็วิธีการตัดพับครึ่งเลยนะคะ เราจะตัดเฉียงเฉียงส่วนปลายนะคะ ให้แหลมๆแบบนี้เพื่อที่จะเพิ่มลวดลายให้ใบเตยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะตัดใบเตยแบบนี้ 3 ใบค่ะ เราจะได้ใบเตยที่มีลวดลายสวยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ มาดูวิธีการต่อไปกันเลยค่ะ วิธีการเข้าช่อแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำดอกไม้มาวางติดด้วยนะคะ เราก็ดัดดอกไม้นิดนึงเพื่อที่จะให้มันส่งดอกออกมาด้านหน้า จะทำให้มองดูสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง3ดอกเลยนะคะ แล้วก็มาวางเรียงลดหลั่นกันลงมา เพื่อที่จะได้ช่อดอกไม้ที่สวยงามมากเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เรามาเพิ่มความแข็งแรงให้ก้านช่อดอกไม้ของเราเลยค่ะ โดยเอาใบเตยนั่นเองมาพันล้อมรอบเลย แล้วก็แปะยึดด้วยเทปใสก่อนนะคะ แล้วก็พันไปเลยค่ะ พันแบบไหนก็ได้เพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เสริมสร้างกำลังใจให้กับแอนแอนค่ะ และแล้วช่อดอกไม้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ